ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเริ่มกันที่ฉบับแรกเป็นชุด สาม ตัวนะคะ วันนี้เจ๊นุ๊กให้ สองศูนย์หนึ่ง ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นชุด สอง ตัวนะคะลาวพัฒนาคืนนี้เจ๊ให้เด่นที่ หนึ่ง และ สอง เน้นที่ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ